เพราะเหตุการณ์อย่างนี้ผู้ที่ตายไม่อยู่ในศีลข้อที่สามที่บุกรุกหมด ฝ่ายบ้านเมืองนี่ผู้ว่ารองผู้ว่าเอาแมคโครไปมันก็ไล่ขึ้นศาลมันก็ฟ้อง ทำอะไรไม่ได้เลย สึนามิธรรมชาติมาช่วยกวาด ลงทะเลเกลี้ยงเลย ข้อ ข้อศีลข้อที่ห้า ไปดื่มไปกินไปเที่ยวไปเล่นการพนัน ดื่มสุรา ศีลข้อที่ห้าไม่มีพวกนี้ตายเกลี้ยง
ครับกล่าวกับผมในนามตัวแทนคณะสงฆ์ กราบขอความเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้ให้โอวาทให้กำลังใจ กับคณะสงฆ์และก็ญาติโยมตามแต่หลวงพ่อจะเมตตาในช่วงต่อไปกราบอาราธนานิมนต์ครับกับผม
แล้วก็ขอ แสดงความยินดี กับคณะที่มาซึ่ง เป็นการนำของพระอธิการ จรัญอนงคโน เจ้าวาดวัดดงเก้ากัลยารามเจ้าคณะตำบล กรีกิ่งจังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็ เจริญพร คุณโยมแม่ชีดอกเตอร์รัตพร ซึ่ง ได้เห็นในรูปทีวีบ่อย แต่วันนี้ได้เห็นตัวจริงเสียงจริง แล้วก็ยังใส่ซองให้อีก เห็นทีวีไม่ได้เรื่องเห็นตัวจริงดีกว่า แล้วก็ขอเจริญพรท่านผู้ว่าและก็ญาติโยมพุทธบริษัททุกคน ที่อยู่ร่วมกันณสถานที่นี้ ตั้งแต่ได้รับหนังสือ ว่าคณะของอาจารย์จะมาจาริก ที่จังหวัดภูเก็ตจำนวนถึงหกร้อยรูปก็ตื่นเต้นตั้งแต่วัดรับหนังสือแล้ว อ่านแล้วตื้นตันใจ ว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ในภูเก็ตว่ามีพระ มาเหยียบให้เป็นสิริมงคลในเกาะภูเก็ต ทั่วประเทศ ถ้าผมนิมนต์นี่หมดสิทธิ์ เพราะแต่ละองค์ละองค์ค่าใช้จ่ายเยอะ ไม่สามารถที่จะ ปฏิบัติการได้แต่วันนี้ด้วยอานิสงส์ ของ การนำของพระอธิการจรัญอนงคโณ ซึ่งผมก็ได้รับข่าวมาบ่อยในเรื่องวงการคณะสงฆ์ที่พาพระจาริกไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ก็ออกข่าวอยู่บ่อย การปฏิบัติธรรมในเรื่องของอาจารย์ดอกเตอร์แม่ชีสมสุตพรก็ออกทีวีประจำ เพราะฉะนั้นว่าผมในตัวแทนคณะสงฆ์จังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยคณะพุทธบริษัททุกท่าน ยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่ง ว่าเมื่อมาแล้วขอขอมาจากทิศทางใดก็ตามทั้งสี่ทิศ ขอให้ทุกรูปทุกคนมีความสุข มีความสบายใจ สุขกายสบายใจนั่นก็คือความสุขของชีวิต เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เมื่อวานนี้โยมโยมตัวแทนของเขานาคเกิดไปนิมนต์อีกไปสองครั้ง ก็ทางวัดก็มีปัญหาอยู่เรื่องผู้ช่วยเจ้าวาดจะทำงานศพพระราชทานเพลิงศพในวันที่ยี่สิบเอ็ดก็กำลังจัดงานคืนนี้คืนสุดท้ายแต่อย่างไรผมต้องมางานนี้ก่อนไอ้นนไม่เป็นปัญหาเรื่องคนตายแล้วไม่ไปไหนแต่เรื่องคนเป็นนี่สำคัญต้องถือว่าต้องให้ความสำคัญแล้วก็ในชีวิตก็ไม่เคยที่จะพบปะภาพลักษณะอย่างนี้ไม่เคยมีแต่ที่ไปประชุมนั้นก็เคยมีห้าร้อยจำนวนพันเคยมีแต่ว่าพระที่จะมาจาริกปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหายากยิ่งปัจจุบันนี้แล้วขอพูดตรงๆว่าพระเราอยู่ลำบากอัตคัดโดยหลายๆประการทั้งฝ่ายบ้านเมืองทั้งฝ่ายอาณาจักรและพุทธจักรตอนนี้เหตุการณ์ไม่เรียบร้อยจะเห็นว่าสถานการณ์ของบ้านเมืองเราเนี่ยไม่เป็นปกติทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมฝ่ายธรรมก็มีปัญหาว่าพระต้องโดนทำลายไปรองสมเด็จพระกีองค์กีองค์ก็มีปัญหาในเรื่องวงการคณะสงฆ์ในเรื่องหน้าที่ปฏิบัติงานก็มีปัญหา นั่นเป็นส่วนหนึ่งที่คณะสงฆ์ก็มีความหวั่นไหวว่า เมื่อเหตุการณ์อย่างนี้เราจะทำอย่างไร บ้านเมืองเกิดขึ้นก็ ยังชูกันสามนิ้ว ก็ยังไม่จบ นั้นพุทธจักรอาณาจักร ก็หวั่นไหวกันตามๆกันว่าเหตุการณ์อย่างนี้ เราจะอยู่กันอย่างไร โดยเฉพาะพี่น้องชาวภูเก็ต ประเทศไทยก็ได้จะภูเก็ตเนี่ย ชุดนี้ เป็นทัวร์แรกที่เข้ามาภูเก็ตจำนวนมาก ซึ่งมาทดแทนจีนที่กลับบ้านไป เลยคณะทัวร์นี้เป็นทัวร์แรก ผมหวั่นไหวว่าโควิดจะมาด้วยหรือเปล่า บอกพอสำนักพุทธ ให้ดีนะกรวดให้ดี ไม่ฉะนั้นภูเก็ตจะร้างเลย แต่ผมเชื่อมั่นว่าไม่มี เพราะอานิสงส์ของพระพุทธเจ้านี่ ผม ใครรู้ไม่รู้แต่ผมรู้ว่าธรรมชาติคือธรรมะ ธรรมะคือธรรมชาติ เหตุการณ์ในชีวิตผมนี่เจ็ดสิบสี่ปี ผ่านเรื่องสามเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง เรื่องโรคที่ระบาดในประเทศไทยโรค เอช ไอ วี หรือว่าโรคเอดส์ ตายเป็นว่าเล่น ผมมีเตาเผาศพเผาจนไหม้เลย พร้อมเหลือตัวเดียว เพราะ เหตุการณ์อย่างนี้ผู้ที่ตายไม่อยู่ในศีลข้อที่สาม ข้อกาเม เที่ยวสัมสอนข้อกาเมตาย นั่นคือ ธรรมชาติมาช่วยจัดสรร ว่าผิดธรรมะ วินัยของพระพุทธเจ้าข้อที่สาม ตายเป็นว่าเล่นกว่าจะหยุดผมเผานี่ ได้ก็เผาสามร้อยห้าสิบเยอะ มีเตาเผาศพ เรื่องที่สอง เรื่องที่สองคือสึนามิ ผิดศีลข้อที่สองอาทินนาทานบุกรุกที่ป่าตุ้ยป่าชายเลนริมหาดป่าตอง ทุกที่บุกรุกหมด ฝ่ายบ้านเมืองนี่ผู้ว่ารองผู้ว่าเอาแมคโครไปมันก็ไล่ขึ้นศาลมันก็ฟ้อง ทำอะไรไม่ได้เลย สึนามิธรรมชาติมาช่วยกวาด ลงทะเลเกลี้ยงเลย ไม่ต้องขึ้นศาล ชั้นต้นก็ไม่ต้องอุทธรณ์ก็ไม่มีฎีกาก็ไม่ต้อง ธรรมชาติธรรมะมาช่วยจัดสรร เรื่องที่สามใหม่ๆเนี่ยโรคโควิด โควิดนี่ ผมไม่กลัว คนอื่นกลัวเนี่ยผมไม่กลัวผมไม่ใส่แมสมาตลอดยังไม่เป็นไร ข้อนี้ ข้อ ข้อศีลข้อที่ห้า ไปดื่มไปกินไปเที่ยวไปเล่นการพนัน ดื่มสุรา ศีลข้อที่ห้าไม่มีพวกนี้ตายเกลี้ยง แต่พวกที่ ปฏิบัติธรรม ไม่เห็นเป็นไร ตรงนี้น้อยถ้าวัดธรรมกายนี่คนเป็นแสน วัดคุณโยมศรีทศพรไปปฏิบัติธรรมเป็นร้อยเป็นพันก็ไม่มีปัญหา คณะนี้ก็คงไม่มีปัญหา ไม่เห็นตาย แต่พวกที่ไปค่ายมวย ไปในบาร์ ไปในคลับตายเกลี้ยง นี่คือไม่อยู่ในศีลในธรรมของพระพุทธเจ้า บ้านเมืองไม่สามารถปราบปรามตีสองต้องปิดนะ ต้องเลิกเที่ยวนะไม่มี ภรรยาห้ามก็ไม่ได้ไม่เชื่อ วันที่สุด ธรรมชาติมาช่วยธรรมะจัดสรรให้คนอยู่บ้านอย่าไปไหนนะ ต้องอยู่กับบ้านอยู่กับที่อย่า อย่าใกล้ชิดกันนะ อยู่ห่างไกลกันนะอย่าดื่มอย่าอะไรกันเนี้ย เรียบร้อยภูเก็ตมาช่วงนี้เรียบร้อยเลยเห็นไหม ธรรมชาตินี่ไม่มีบ้านใครบ้านมัน กลับเกลี้ยง คนภูเก็ตสบายใจ สบายใจว่า ประชากรนี่ภูเก็ต ผมทำงานด้วยผู้ว่าภัคพงษ์นี่ ประชากรแฝง ล้านกว่าคน ซึ่งมาหากินประกอบอาชีพในจังหวัดภูเก็ต พอโรคนี้มานี่จีนก็กลับ เมื่อจีนกลับคนไทยไม่มีงานทำก็กลับศรีสะเกษ คนศรีสะเกษพวกอยู่ภูเก็ตอย่ามาโรคนำเชื้อโรคมา กลายเป็นว่าเมื่อก่อนคนภูเก็ตเนื้อหอมโอ้เสี่ยภูเก็ตมาแล้วนะ ผมไปไหนก็โอ้นี่เสี่ยภูเก็ตมาแล้วนะ พอโรคเกิดขึ้นเนี่ยมันรังเกียจเลยไปจอดรถเอ้ยมาจากภูเก็ตอย่าให้เข้าร้านก่อนนะไม่ได้ตัวเชื้อโรคมาแล้วเนี่ยกลายเป็นคนภูเก็ต เด็กนครร้องไห้เลย มาหางานทำภูเก็ตพอไม่มีงานทำกลับเขาไปพักอยู่ที่หนึ่งผู้ใหญ่กำนันบอกมาภูเก็ตย้ายเข้าใกล้ไม่ได้เดี๋ยวเชื้อโรคจะติด ขนาดนั้นนะ แต่วันนี้นี่ เหตุการณ์ทั้งทั้งหลาย เรียบร้อย ผมมาวันนี้ผมลืมแมสนะ ผมว่าเขาจะให้เข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้วันนี้เนี่ยไม่มีแมสมาเลย ไม่อย่างนี้พวกท่านพวก อาจารย์ทั้งหลายไม่มีแมสผมชื่นใจเลย ว่าสำนักพุทธ กลั่นกรองไม่อย่างนี้ ด้วย ผมเชื่อมั่นด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเนี่ย ช่วยให้สังคมมนุษย์เนี่ย ทุกหมู่เหล่า จะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง ชัดเจนเลย ผมสังเกตสามเรื่องที่ผมพูดในวันนี้ชัดเจน เพราะฉะนั้นว่า พลังจิตใจ พลังกายเนี่ย ถ้าเรายังมีศีลมีธรรมะอยู่ในใจเนี่ยภูมิต้านทานแข็งแกร่ง พวกที่อยู่ทางนอกมันใช้แต่กำลังกาย แต่ไม่มีพลังจิต ก็ไม่มีคุณภาพ แต่ตราบใดถ้ามีพลังจิตเนี่ยอะไรก็ศักดิ์สิทธิ์ เราสังเกตว่าพลังจิตนี่ทำไมต้องพุทธาภิเษกหลวงพ่อทวดหลวงพ่อแช่ม ซึ่งทำด้วยวัตถุ ทองคำบ้างทองเหลืองบ้างดินเผาบ้าง เมื่อพลังจิตเข้าสู่แล้วศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวนี้คนหันเหนี่ด้วยความลำบากนี่เพี้ยนนะ ศาสนาพุทธนี่เพี้ยน แต่ตรงนี้ไม่เพี้ยนผมรับประกันไม่เพี้ยนอาจารย์จรัญนำไม่เพี้ยน ไม่เพี้ยนถ้ายัง หลับตา พุทโธ พุทโธอยู่นั้นไม่มี เดี๋ยวนี้คนมันเกิดวิกฤตทางด้านจิตใจ ตรงไหนก็แล้วแต่ให้มีความสุขส่วนร่างกาย จะไปตรงนั้นทันที เรื่องจิตไม่เอา ตรงไหนที่ว่าดี รวยไป ถ้าจนไม่ไป หลวงพ่อปากแดงเจ๊งไปแล้วไปคำชะโนดเจ๊งแล้วมาบูมที่ไอ้ไข่แล้ว เดี๋ยวนี้พระก็พกไอ้ไข่ อย่าว่าแต่โยมไป โยมนี่ก็ไม่แน่จะพกไอ้ไข่บ้างก็ไม่แน่ ไอ้ไข่ที่นครนี่เดี๋ยวนี้เครื่องบินวันหนึ่งแปดเที่ยว จากวันละเที่ยวเพิ่มแปดเที่ยว มาหาไข่เพื่อขอลาภขอโชคขอพร ใจมานั่งหลับตานี่ไม่เอาอะไม่เอาไม่เอา แต่ละหลายวัดไอ้ไข่ไปทั่วแล้วทั้งประเทศแล้วยิ่งกว่าจตุคามรามเทพเลย นั่นก็คือหาวัตถุ นิยม วัตถุนิยมนี่ ถ้าเราไม่เชื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็จบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่รัชกาลรอเก้าเนี่ยชัดเจน ตอนนี้ ท่านมีพระชนชีพนี่ จัดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะ จัดไว้หลายปี ว่าคนให้ยึดถือเศรษฐกิจพอเพียงอย่านิยมวัตถุ นิยมให้มากเกินไป ตอนนี้ เศรษฐกิจพอเพียงเห็นชัดเจนว่าเรายังอยู่พอเพียงเมื่อเศรษฐกิจมันตก แต่สิ่งที่วัตถุนิยมนี่ ตอนนี้ร้องไห้เลยโรงแรมขายกันแล้ว ขายถูกๆก็ไม่มีใครซื้อ แถวป่าตองกระตากกระดอนต้องปิดหยุดหมดทั้งหมดแล้วก็ วิกฤตทางด้านวัตถุนิยมชัดเจน แม้แต่ว่าโรงแรมจะร้างเขาไม่ถวายวัดผมว่าเมื่อไรก็ถวายวัดจากโรงแรมหนึ่งก็ไม่มี เขาพยายามที่จะฟื้นฟูขึ้นมา พยายามจะฟื้นฟูเขาไม่มี ฝ่ายบ้านเมืองประชุมแล้วประชุมอีกก็ยังไม่ไม่ฟื้นฟู เมืองไทยเป็นเมืองอารยธรรมที่พระพุทธเจ้าจัดไว้ชัดเจน ว่าเมื่อก่อนใครซื้ออาหารอย่าไปนั่งใกล้เคียงกันอย่าไปนั่งกินด้วยกัน ให้กลับบ้าน มีงานศพที่วัดผมนี่ตั้งห่อเลยนะ สวดเสร็จก็เอาคนละห่อกลับบ้านเลย เรื่องนี้พระพุทธเจ้าสอนเรามาก่อน ว่าพระบิณฑบาตแล้วกลับวัดเลยใช่ไหม พระไม่ไม่เป็นฉันรวมที่ตรงอื่นว่าตรงไหน ไปบิณฑบาตจากโยมแล้วกลับมาฉันที่วัด ชาวบ้านเพิ่งทำปีนี้เพราะว่าซื้อข้าวแล้วกลับบ้าน ทุกทีไม่ไม่กลับโอ้ยโอ้ยโอ้ย เพราะธรรมะนี่ ถ้าใครรู้จักธรรมะคือรู้จักธรรมชาติ แต่ถ้าไม่รู้จักธรรมชาติอย่าคิดว่าจะเห็นธรรมะ พระพุทธเจ้านี่สอนโดยใช้หลักของธรรมชาติเป็นเกณฑ์เป็นหลัก ผมยกตัวอย่างนะ อุปกรณ์การสอนพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรมากเหมือนปัจจุบันที่ สถาบันการศึกษาที่เขาสอน ทุกรูปที่นั่งตรงนี้เคย ศึกษาเรื่องพระองคุลิมาน การที่จะให้พระองคุลิมานสำนึกผิดนี่บ้านเมืองทำอะไรไม่ได้แล้ว พระพุทธเจ้า รุ่งอรุณเขากรวดกราโลก ว่าวันนี้ใครจะได้รับธรรมะของพระเจ้าก็กรวดดูพระองคุลิมานจะไปทำมาตุฆาตเนี่ย ถ้าทำมาตุฆาตแล้วจะปิดสวรรค์ปิด จะผ่านนะครับ ก็ไปห้าม ผมไม่เล่าละเอียดนะเอาย่อๆนะ เพราะท่านรู้ดีกว่าผม เดี๋ยวมันไม่ใช่ว่ามาปลามาไก่สวนนะ พระพุทธเจ้าอ่ะจัดตอนหนึ่งว่ากับองค์ว่า ชีวิตที่พระองคุลิมานที่ตัดรอนชีวิตให้ดับสูญไปนั้น เปรียบ เหมือนใบไม้เนี่ย ที่หล่นจากขั้วแล้ว ไม่สามารถไปติดให้เขียวดังเดิมได้ฉันใด ชีวิต ที่พระองคุลิมานได้ตัดรอนลงไปไม่สามารถคืนชีพได้แค่นี้ มหาโจรคำว่ามหาโจรสำนึกผิดได้ กลับเป็นคนดีได้ยกแค่ใบไม้หล่นจากขั้ว เอาธรรมชาติมาสอน ชัดเจน เพราะฉะนั้น การศึกษาอะไรก็แล้วแต่ เราอย่าทิ้งธรรมชาติ ถ้าทิ้งธรรมชาติไม่เข้าใจธรรมะแน่นอนเลย วันนี้นี่ผมปลื้มใจ แต่ผมพูดมากไม่ได้ต้องรีบกลับวัดเดี๋ยว เขาจะไปทำบุญที่วัดเรื่องรองเจ้าวาดนะ อาจารย์นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอ ต้อนรับทุกรูปทุกคนที่เดินทางร่วมมาปฏิบัติธรรมจังหวัดภูเก็ต ขอให้มีความสุข ปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดที่ท่านเหยียบภูเก็ตขอให้เป็นภูเก็ตเป็นเมืองเกาะที่เป็นสิริมงคลด้วยผู้ทรงศีล ได้เข้ามาเหยียบ ในธรณีแห่งนี้ ให้เป็นมงคลแก่คนภูเก็ตและคนทั่วโลกซึ่งมาเหยียบตรงนี้เช่นเดียวกัน และขอให้ทุกรูป ผมอ้างอิงเอา พระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ซึ่งเป็นสรณะที่พึ่งของชาวพุทธ ทุกส่วนหน้า ว่าสิ่งเหล่านี้จงดลบันดาลให้ทุกรูปทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญทุกส่วนหน้าทุกรูปทุกคนเถิด
สาธุ